สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาพบกัน New บี เอ็น Channel in Canada อีกแล้วเด้อพี่น้องค่ะ อันนิวนี่ New บี เอ็น ก็ไปซื้อของมาคือเก่าละจ้า บ้าน New บี เอ็น อยู่ในเมืองพี่น้อง มื้อนี้ New บี เอ็น จ่ายมา หนึ่งร้อยสามบาทจุดศูนย์แปด Canadian dollar ค่ะ ซื้อของ Costco มาพี่น้องซื้ออันแตะของที่ขาดเนาะบ่ได้ไปซื้อหลายมื้อนี้เอาแบบที่อันได้ขาดได้ก็แวะซื้อเพราะมันอยู่ใกล้ๆ New บี เอ็น ซื้อได้มาจากอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชิ้นพี่น้องเจ็ดชิ้นหนึ่งร้อยดอลสามหนึ่งร้อยสามดอลจุดแปดเซนต์เนาะพี่น้องได้ยัง ได้กระดาษทิชชู่กระดาษ paper towel เนาะพี่น้องแล้วก็ ปลามาแพ็คหนึ่ง หกโตยี่สิบดอลลาร์จุดศูนย์หกแล้วก็หมูสันนอกพี่น้อง หมูสันนอกมาแพ็คหนึ่งนี่ว่าสิเฮ็ดหมูบดไว้อ่ายี่สิบสองดอลจุดห้าห้า ต่อสาม จุดสองสองเอ่อต่อหกกิโลพี่น้อง หกจุดเก้าเก้ากิโล มันแม่นสามอ๋อมันสามกิโลกว่าบ่ผิดพี่น้องโทษที สามกิโลกว่า หกจุดเก้าเก้าต่อกิโลอันนี้มันสามกิโลกว่าเนาะ แล้วก็อ่าแฮม แฮมแพ็คมาแต่ห้าง Costco มาให้เฮ็ดแซนด์วิชให้สามี แฮม สามแพ็คมาเฮ็ดอัน แซนด์วิชแล้วก็ชีสพี่น้องค่ะ ชีสชิ้นอ่าเฮ็ดแซนด์วิชอ่ามันเป็นแบบชิ้น มันสิเป็นเพิ่นสิสไลด์มาแล้วนะพี่น้อง เราก็จะเฮ็ดแบบแซนด์วิชจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ ผัก spinach organic spinach สอง สองกล่องเนาะพี่น้อง แค่นี้ล่ะจ้ะพี่น้องคะไอ้ที่ว่าเงินนั่นร้อยแปดดอลน่ะได้ เจ็ดอย่างแค่นี้ล่ะ เอามาให้อันหมู่เจ้าเบิ่งเนาะพี่น้องบ่ได้นั่นดอกอัน เพราะนิวเวได้มีวิดีโอให้หมู่ให้พวกเบิ่ง เอามาให้เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะเด้อ แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ติดตามรับชม New บี เอ็น Channel กะ ขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you บ๊ายบาย